สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับในคลิปนี้นะครับทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำรองเท้าที่ใส่ในบ้านสำหรับคนที่มีอาการเจ็บบริเวณที่อุ้งเท้าครับเบื้องต้นเรามาดูกันนะครับว่าอาการปวดอุ้งเท้าเกิดมาจากอะไรครับเรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับอาการปวดอุ้งเท้าเรื้อรังนะครับเกิดจากอะไรโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการปวดอุ้งเท้าเรื้อรังของเราเกิดจากเอ็นที่ยึดระหว่างอุ้งเท้าของเรานั้นเกิดการอักเสบหรือยืดนะครับพอยืดขึ้นเรื่อยๆอักเสบเรื้อรังก็ทำให้ปวดบริเวณอุ้งเท้านะครับหรือในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเอ็นที่ชื่อว่า tibialis posterior เนี่ยถือเป็นเอ็นประคองอุ้งของเราเนี่ยเกิดอาการเสื่อมและเกิดอาการยืดและทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนะครับโดยส่วนใหญ่ก็พบในหลายกรณีนะครับทั้งที่คนเป็นเท้าแบนหรือว่าในกลุ่มของคนโครงสร้างปกติแต่ใช้เท้ามานานแล้วก็มีการกระโดดหรือว่าเป็นคนสูงอายุที่มีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักเนี่ยอาการก็ค่อยๆเป็นนะครับพวกนี้ทำให้เกิดการที่ปวดอุ้งเท้าเรื้อรังหรือปวดเมื่อยที่อุ้งเท้านะครับ
และหนึ่งในหลักสำคัญของการลดปวดบริเวณที่อุ้งเท้านะครับก็คือการลดแรงกระแทกและประคองบริเวณที่อุ้งเท้าครับทั้งในและนอกบ้านเลยนะครับและสำหรับรองเท้าที่ใส่ในอาคารที่สามารถลดแรงกระแทกและประคองอุ้งเท้าได้ดีนั้นก็คือรองเท้าโพลีแบบเสริมอุ้งเท้านะครับเบื้องต้นเรามาดูในส่วนของการลดแรงกระแทกกันก่อนเลยนะครับสำหรับในส่วนนี้นั้นรองเท้าจะลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยครับเพราะจะทำมาจากยางโพลียูรีเทนอย่างหนาแบบพิเศษซึ่งจะมีคุณสมบัตินุ่มแน่นและยวบยากเลยครับแล้วเรามาดูในส่วนของพื้นรองเท้ากันนะครับในส่วนของพื้นรองเท้านะครับจะทำมาจากยางที่มีความขรุขระครับซึ่งจะช่วยในการกันลื่นและจะทำให้เดินได้อย่างสะดวกสบายครับและเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในของรองเท้ากันนะครับในส่วนของหน้าเท้านะครับเราสามารถแกะออกเพื่อปรับระดับความกว้างของหน้าเท้าได้เลยครับและในส่วนของพื้นตัวรองเท้านะครับจะทำมาจากผ้านุ่มแบบพิเศษซึ่งจะทำให้สัมผัสของเท้าเรามีความนุ่มมากเลยครับแล้วเรามาดูในส่วนของไฮไลท์ของรองเท้าคู่นี้กันนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับจะมีการเสริมแผ่นยางโพลียูรีเทนในบริเวณที่อุ้งเท้าเพื่อช่วยประคองบริเวณที่อุ้งเท้าและช่วยลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีครับซึ่งก็จะทำให้คนที่ปวดบริเวณที่อุ้งเท้านั้นจะลดการอักเสบเพิ่มเติมลดแรงกระแทกและเดินได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นครับสำหรับคนที่มีอาการปวดบริเวณที่อุ้งเท้านั้นลองใช้รองเท้าโพลีสำหรับคนที่มีอาการปวดบริเวณที่อุ้งเท้ากันดูนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสั่งรองเท้าสำหรับคนที่มีภาวะเจ็บอุ้งเท้านั้นสามารถดูลิงก์สั่งของสำหรับ Lazada หรือ Shopee ได้ที่ข้อมูลด้านล่างได้เลยนะครับแต่หากท่านใดสะดวกซื้อผ่านทาง ไลน์ ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอส ไอ Love Food ได้เลยครับหรือสามารถสแกนที่บาร์โค้ดด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ